นี่ครับพี่น้องมีพี่น้อง FC เพิ่นขอมานะครับว่าให้เฮ็ดกงโคมให้เบิ่งแนวซั่นพี่น้องผม เอา ครับไม้ไม้ที่เฮาใส่เป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่ทั้งไผ่นะครับไม้ไผ่บ่มีหนามนะครับ ขอมัน เอา ขอมาจัดให้ครับ ขอมาจัดให้เลย พอดีที่เฮ็ดนะครับแต่ว่าก็สิเฮ็ดเฮ็ดบ่ใหญ่นะครับ เฮ็ดโคมสิบห้าแผ่นยี่สิบแผ่นนี่ล่ะประมาณนี้ นี่ครับพี่น้องอันโคม โคมสิบห้าแผ่นเฮาสิใส่ กงความหนาอยู่ที่ เส้นหนึ่งนะครับ เส้นหนึ่งนะครับพี่น้องนี่แหละเส้นหนึ่งนี่พอดี แต่ว่าเราต้องเหลาออกให้สีลายจักหน่อยนะครับพี่น้อง บ่บ่ให้หนาน่ะนะ เฮ็ดให้ กลมไว้ให้มัน บ่แม่นแบบว่า ให้ เบานะครับ โคมรุ่นสิบห้าแผ่นยี่สิบแผ่นขึ้นไปนี่มันต้อง มีกงที่หนักจักหน่อยนะครับพี่น้องเพื่อมันสิบ่ ให้มันเป็นโตถ่วงนะครับ ให้มันถ่วงกันไว้ อนุญาตเหลาครับ ความยาวว่าติพี่น้อง ความยาวนี่ กระดาษแผ่นหนึ่งนี่มันสิกว้าง ความกว้างมันนี่ ยาวกว้างเด้พี่น้องแต่ว่า เออมันลายได้วะ ลายตั้งกับลายนอนเออถ้าตั้งมันพี่น้อง ถ้าตั้งกระดาษโคมแผ่นหนึ่งมันสิอยู่ห้าสิบเซนนะครับ อยู่ห้าสิบเซน ห้าสิบเซนนี่ เราต้อง แบบว่าวางแผนว่า โคมหน่วยหนึ่ง เราเฮ็ดจักแผ่น จักแผ่นแล้วยืนเท่าใดเฮ็ดจักกีบนะครับพี่น้อง อันนี้ สิเฮ็ดสิบห้าแผ่นนะครับสิบห้าแผ่นนี่ ยืนสาม ห้ากีบ ห้าสามสิบห้าห้ากีบนะครับ ห้ากีบนี่เรา แทกเอาเลยนะครับพี่น้อง แผ่นละห้าสิบเซน แผ่นละห้าสิบเซนนะครับ แผ่นละห้าสิบเซนนี่ เราสิเฮ็ดเป็นห้าแผ่น ห้า เป็นห้าแผ่นนะครับ ห้าสิบ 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 ห้าสิบพอดีครับพี่น้อง อันนี้คือ โคมสิบห้าแผ่นนะครับ เฮาสิใส่อยู่ สองเมตร สองเมตรห้าสิบครับ องค์สิอยู่สองเมตรห้าสิบนะครับแล้วแต่ ผู้สิตวยดิบัด ผู้ที่เฮ็ดปากน้อยเฮ็ดปากใหญ่นะครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เพื่อนะครับพี่น้อง เวลาเฮาโค้งนะครับเฮาสิเอาทาง ทางติวนี่ไว้ทางในพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังจากเฮาเหลาแล้วเรียบร้อยนะครับ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ สองเมตร สองเมตรห้าสิบครับพี่น้อง เอามาสำรวจว่า มองใดแข็งมองใดอ่อนนะครับเฮาสิได้เหลาออก เอาโอเคแล้วเด้เหรอพี่น้อง แจ๋วแล้วครับ บ่มีหม่องใด อ่อนใดแข็งเกินไปนะครับ ถือว่า เรียบร้อยครับโกงคม อันนี้ใส่ได้ยี่สิบแผ่นก็ใส่ได้ครับ เพราะว่าเพื่อเฮาไป ตัดไปยังเขา ตัดปากพี่น้อง เอาไปเบิ่ง วิธีการติดวิธีการใส่นำกันเลยพี่น้อง ไปบ้าน นี่พี่น้องเบิ่งวิธีการติดนะครับพี่น้องผม ผมเฮาสิเฮ็ดสิบแปดแผ่นนะครับ นั่นได้ไปแล้ว ได้ไปแล้วห้ากีบ ห้าสามสิบห้า เดี๋ยวสิบห้าแผ่นแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับยืนสามนะครับเป็นยืนไล่ตั้งเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับต่อไปเราสิพับเครื่องนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องสำหรับวิธีการสวยที่บัด วิธีการตัดนะครับ อันนี้เราจะเอาเป็นทางปากนะครับพี่น้อง ทางปากนี่สิบแปดแผ่นเราจะเอาใหญ่ซ้ำสามนิ้ว รุ่นสามนิ้วนะครับพี่น้องเราทาบลงเลยนะครับ สามนิ้วทาบลง อาจจะได้ง่ายมองนะครับ โคมสิบแปดแผ่นนะครับพี่น้อง นี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าหัน พี่น้องอาจสิบ่เห็นวิธีเก็บ ลืมไทย อันนี้นะครับพี่น้องเฮาสิใส่บรรจุ บักขี้กามันไปได้ประมาณสี่หน่วยห้าหน่วยนะครับ สี่ลูกห้าลูกได้นะครับ มาจัดการใส่กรงบัดนี้พี่น้องตาม เอฟ ซี เพิ่นขอมานะครับ นี่ครับไม้เฮาเหลามาแล้วอันนี้ว่าเส้นหนึ่งนะครับแต่ว่าอยากเบาเบาพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิบรรทุกลูกมันขึ้นอยู่ประมาณสี่ลูกห้าลูกนะครับ นี่ครับ วัดเอานี้เลยนะครับพี่น้อง จากสุดนี้นะครับ มองนี้เฮาเฮามองเฮามองเฮาสิผูกนะครับจากนี้ไปหัน วางทับลงเลย ครับมาหอดมาหอดซื้อนี่ ไม้ไว้นี่ มานี่อีกครับ เป็นสองทบนะครับพี่น้อง สองทบแล้วก็มานี่ สุดนี้นะครับ ได้ค่านี้มองนี้เฮาก็สิ ตัดเพื่อสิผูกคือกันนะครับหักเอาลวดพี่น้อง ว่าเนี่ยสวยงามครับจานโว้ นะครับพี่น้องหลังจากที่เฮาได้ทีแล้ว ปากมันสิอยู่ซ้ำนี่นะครับ นี่ครับวิธีการใส่กล่อง สิพอดีเลยนะครับ สิพอดีเลยกับที่เฮาแทกไว้นะครับ เอาติดพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเสร็จสิ้นเรียบร้อยเหลือแต่ไทยมันยังบ่ทันติดนะครับ นี่คือวิธีเข้ากรงวิธีติดโคม สำหรับมือใหม่นะครับพี่น้องผมสมัยซุมื้อนี่สิบ่ค่อยมีนั่นล่ะพี่น้องผู้เฮ็ดนะครับสร้างก็สิมีแต่รุ่นเก่าๆเฒ่าๆคือจานวูนี่ล่ะพี่น้อง สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเราสิไปปิดปิดตรงท้ายตรงหัวนะครับพี่น้อง กระดาษมา หูมันนี่ เฮาหูอยู่ว่ามันหูใหญ่ส่ำใดพี่น้อง คิดว่าประมาณนี้ นะครับพับกระดาษครับพี่น้อง พับเครื่องเลยนะครับ แล้วก็พับอีกครับ ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับพี่น้อง พับเข้ามา พับเข้ามาครับ ครับเรียบร้อยครับ ตัดครับผม เฮาสิพับหลายปานใดก็ได้พี่น้อง ตัดครับ เรียบร้อยครับมันเสียมันเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ ปิดเลยครับ นี่นะครับ เราสิใส่ก้อนหนึ่งหรือสองก้อนก็ได้นะครับพี่น้องเพราะว่า ถ้าใส่สองก้อนก็บ่เป็นหยังนะครับ แนวที่เราสิใส่เป็นนั่น น้ำมันโซล่านะครับพี่น้อง น้ำมันโซล่านี่มันเฮ็ดให้โคมบ่ไหม้ง่ายนะครับพี่น้องมันบ่กรอบไวคือจั่ง เทียนนะครับ นี่ครับ ไปพี่น้องไปเฮ็ดลูกมันบัด ใส่ห้าลูกได้สบายแต่ว่าอาจารย์โว้สิเฮ็ดสี่ลูกพอ นี่นะครับลูกมัน เราสิเอาลวดลวดนะครับเฮ็ดเฮ็ดเป็นอันนี้เป็นกรงนะครับ นี่พี่น้องสำหรับวิธีติดก้น เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาหลายคน ว่าติดจั่งใดติดจั่งใด เอาติดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ กระดาษแผ่นนะครับ อันนี้มองเฮาสิทากาวนะครับเฮาสิทาตรงนี้นะครับ เด้อพี่น้อง นี่ครับวิธีทา ทาตรงขอบเลยพี่น้อง นี่ครับ ทาแล้วแล้วเฮาวางลงเลยนะครับพี่น้องแผ่นกระดาษแผ่นเรียบๆขึ้น วางลงเลย ครับ เบาๆนะครับ ซ้ำนี่ครับเรียบร้อย ซ้ำนี่ก็เรียบร้อยแล้ว ครับขั้นตอนต่อไป เรียบร้อยเลยครับ